ช่วงนี้พาไปดูนะครับเรื่องของกิจกรรมศิลปะนะครับเป็นนิทรรศการนิพนธ์ของน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ครับ
หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบแขนงการออกแบบกราฟิก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดแสดงผลงานนิทรรศการศิลปานิพนธ์ Line Link Life Style ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ซึ่งกิจกรรมนี้ส่งเสริมให้นักศึกษานำเสนอทักษะ ความรู้ความสามารถในลักษณะเฉพาะตน ในหัวข้อตามความรู้ความสามารถที่ได้เรียนมาตลอดหลักสูตร นับเป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญของหลักสูตร ก่อนการจบการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย ขณะเดียวกันน้องๆ ก็จะได้เรียนรู้กระบวนการในการจัดนิทรรศการ เสริมประสบการณ์พร้อมกับฝึกทำงานสร้างสรรค์ศิลปะสู่สาธารณชน ดึงอัตลักษณ์โดดเด่นของชายแดนใต้ ผลิตผลงานสร้างมูลค่าเพิ่ม
ในเรื่องของโปรเจกต์ก็คือผมมีความในคอนเซปต์ก็คือมีความประทับใจปรัชญาของสถาปัตยกรรมมาลายูในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ความเป็นกลิ่นอายสถาปัตยกรรมมาลายูให้คนได้ตระหนักถึงคุณค่าความงามครับสู่การออกแบบลวดลายผ้า นะครับแบบ digital art cubist ครับ
ก็คือเป็นการทำอัตลักษณ์องค์กรเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านค่ะ โดยคอนเซปต์ก็คือถอดแบบลวดลายจากช่องลมของสถาปัตยกรรมมาลายูใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็จะมีปลอกหมอนเซตปลอกหมอนค่ะ เซตที่รองจานแล้วก็ผ้าคาดโต๊ะอะค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ จะมีโคมไฟค่ะ ตามที่เห็นนะคะ อันนี้เป็นลายที่ถอดแบบจาก ตะลุมาเนาะค่ะ คือมัสยิด 300 ปีที่อยู่นาราค่ะ แล้วก็ลายที่2ค่ะ ก็จะเป็นลายตะลุมาเนาะเหมือนกันนะคะ โดยการ จัดวางลายให้มันดูแปลกตาค่ะ ส่วนลายที่ 3 จะเป็นลายสีเขียวนะคะ เป็นลายที่ถอดแบบจากมัสยิดกระซิอะค่ะ ส่วนลายที่ 4 ก็จะเป็นการถอดแบบของมัสยิดตะลุมาเนาะค่ะ ลายที่ 5 ก็จะเป็นของลายมัสยิดตะลุมาเนาะเหมือนกันนะคะ ซึ่ง 5 ลายนี้จะมีความแตกต่างค่ะ
วันนี้ก็ได้มาชมผลงานแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะครับแล้วก็ประทับใจในผลงานของนักศึกษาทุกคนเลยนะครับมหาลัยราชภัฏยะลาเราเองเราก็เป็นคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้นะครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสังคมชุมชนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นในเรื่องของทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางสังคมนะครับก็เป็นเรื่องที่มหาลัยเองก็ มอบหมายนโยบายไปให้กับคณาจารย์นะครับที่จะไป หนุนเสริมให้นักศึกษาทุกคนในพื้นที่เราได้มีความรู้ความสามารถ
การจัดนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้ได้นำความหลากหลายของวัฒนธรรมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาสร้างสรรค์ ซึ่งมีผลงานของนักศึกษา 27 คน มีการออกแบบหนังสือ งานมัลติมีเดีย งานกราฟิกเคลื่อนไหว การออกแบบวิดีโอ งานภาพประกอบ การออกแบบกราฟิก การออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ และการออกแบบเอกลักษณ์องค์กร
ผมก็พยายามสุดเต็มที่ครับ ก็ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูล แล้วก็มาทำผลงานจบปี 4ครับ ส่วนตัวก็ชอบในงานอาร์ตแบบงานวาดนะครับ แต่ว่ามาทำลวดลายผ้าครับ โดยใช้โปรแกรมดิจิตอลครับ มาวาดครับ
โปรเจกต์ของเด็กๆนะคะก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เขาเนี่ยคิดขึ้นมาตามความถนัดของตัวเอง แต่ละคนแต่ละโปรเจกต์จะไม่มีการซ้ำกันเลยนะแต่ละคนก็คิดโปรเจกต์แตกต่างกันไป ซึ่งเราเปิดโอกาสให้นักศึกษาชั้นปีที่4เนี่ยคิดอย่างเสรีเลยค่ะกล้าที่แสดงออกและออกแบบในรูปแบบอัตลักษณ์ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมของพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มารวมอยู่ด้วย ผลงานที่ออกแบบเนี่ยก็ใช้การสะสมการเรียนจากหลาย ๆ วิชาตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 ค่ะ มารวมเป็นวิชาศิลปะนิพนธ์ผลงานในครั้งนี้ค่ะ
ก็อยากฝากให้คนที่ ท้อค่ะ ถ้าคุณลงมือทำคุณก็จะสำเร็จนะคะ